ขนาดหมดสติไม่ปล่อยมือเลย คุณไปเจออะไรมาคะเนี่ย
ฟ้าไปเห็นนาฬิกาฝั่งเพชรสวยสวยอะค่ะ
รถพี่มันเก่าแล้ว พี่ก็เลยแบบอยากได้รถใหม่อ่ะ
ชีวิตคุณนี่มันวุ่นวายดีเนาะ ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณแล้ว แล้วก็จะไม่ปล่อยมือจากคุณด้วย
โอ๊ยคุณ คุณ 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 คุณได้ยินที่ฉันพูดไหมคะ
คุณ ช่วยผมหน่อยครับ ช่วยผมหน่อย
อ๋อค่ะค่ะ คุณใจเย็นนะคะ คุณได้ยินใช่ไหมคะ แต่ เอ้าคุณ คุณปล่อยมือฉันก่อนค่ะ โอ๊ย แกะไม่ออกเลยอะบีบแน่นมาก คุณคะ คุณ ปล่อยมือฉันก่อนค่ะ โอ๊ย คุณหมอคะ ยังอยู่ที่คลินิกใช่ไหมคะ พอดีมีคนไข้มาเป็นลมที่ใกล้คลินิกเราอะค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคนไข้ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณคะ คุณปล่อยมือฉันก่อนค่ะ คุณคะ ปล่อยมือฉันก่อนนะคะ ขนาดหมดสติไม่ปล่อยมือเลย คุณไปเจออะไรมาคะเนี่ย สงสัยญาติโทรมา ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครวะ แฟนใหม่แกเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ คุณเป็นอะไรกับเจ้าของมือถือคะ
ฉันเป็นพี่ชายมันไง
คือตอนนี้เจ้าของมือถือมาเป็นลมหมดสติที่หน้าคลินิกฉันนะคะ ตอนนี้อาการทรงตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ฟื้นเลย เดี๋ยวฉันแชร์ location ไปให้ คุณรีบมาที่คลินิกด่วนเลยนะคะ ค่ะค่ะ พี่ชายคุณโทรมาแล้ว เขาทราบเรื่องแล้วนะคะ คุณไม่เป็นไรแล้วนะ สวัสดีค่ะ
แกเป็นใครอะมาใช้มือถือแฟนฉันได้ไง แล้วแฟนฉันอยู่ที่ไหนฮะ
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ คือฉันเป็นพยาบาลค่ะ เจ้าของมือถือมาเป็นลมหมดสติที่คลินิกที่ฉันทำงานอยู่ เดี๋ยวฉันแชร์ location ไปให้นะคะ ค่ะค่ะ คุณปล่อยมือฉันเถอะนะคะ คุณปล่อยมือฉันเถอะนะคะ
นี่เธอฉันว่าเธอปล่อยมือจากน้องชายฉันได้ละ
น้องชายคุณต่างหากที่ไม่ยอมปล่อยมือฉัน
ฮัลโหล เออรู้แล้วรอแป๊บหนึ่ง กัน ไอ้กันลุกขึ้นมาก่อนโอนเงินให้พี่ก่อนกัน
คุณคะคุณทำแบบนี้กับคนไข้ไม่ได้นะคะ
นี่เธออย่ามายุ่งฉันจะคุยกับน้องชายฉันไอ้กันลุกขึ้นมาก่อนเพื่อนพี่มันโทรมาทวงอ่ะเรื่องค่าทัวร์เรื่องเรื่องร้านอ่ะ นี่ฉันไม่มีให้มันแล้วฉันเอาหน้าไปไว้ไหนไว้กันลุกขึ้นมาก่อน
คุณคะ นี่คุณเห็นน้องชายคุณเป็นธนาคารหรือไงคะ
นี่เธอบอกว่าอย่ามายุ่งไง ไอ้กัน ลุกขึ้นมาก่อน
ฉันไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเป็นพยาบาลมีหน้าที่ดูแลคนไข้ถ้าคนไข้เป็นอันตรายขึ้นมาคุณรับผิดชอบไหวเหรอคะ
ไอ้กัน กันลุกขึ้นมาก่อน
ที่รักคะ นี่แกปล่อยมือจากมือแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แฟนคุณต่างหากค่ะที่ไม่ยอมปล่อยมือฉัน
ที่รักคะ คุณเป็นอะไรไปอะคะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ คุณตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณก็รู้ว่าฉันขาดคุณไม่ได้อะค่ะ อีกไม่กี่วันเราก็แต่งงานกันแล้ว คุณตื่นขึ้นมาแต่งงานกับฉันก่อนนะคะ
นี่ กันมันคงเบื่อเธอแล้วล่ะคงไม่อยากแต่งงานกับเธอหรอกเพราะเธอเอาแต่ไถเงินมึงไง
พี่กรณ์ช่วยพูดให้เกียรติกันด้วยนะคะใครไถ่เงินกันคะ
ก็ใครล่ะขอเงินซื้อกระเป๋าทีละ200,000แล้วไหนจะโทรศัพท์ใหม่อีก
ก็การเขารักฉันเขาก็อยากให้สิ่งดีๆกับฉัน ฉันก็แค่ใช้เงินนิดๆหน่อยๆเองจะเป็นอะไรไป และยังไงซะกันกับฉันเราก็กลายเป็นคนคนเดียวกันแล้วด้วย ที่รักคะ ตอนนี้คุณหมดสติไปไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้คุณเองค่ะ นี่นะคะ ฉันเตรียมแหวนแต่งงานของเราสองคนมาแล้ว เรามาแต่งงานกันตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยมือแฟนฉันบอกให้ปล่อย
คุณ
ปล่อย
เดี๋ยวนี้นะคะคุณทำคนไข้เจ็บนะคะ ฉันว่าคุณสองคนออกไปจากห้องนี้ดีกว่าค่ะคนไข้ต้องการพักผ่อน
ไอ้กันมันก็แค่นอนหลับเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาไอ้กันลุกสิ
นี่คุณไม่ห่วงชีวิตคนไข้เลยเหรอคะเขาหลับไม่ได้สติ ถ้าพวกคุณสองคนยังไม่ออกจากห้องนี้ฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะคะ เชิญออกไปรอหน้าห้องค่ะรอจนกว่าคนไข้จะฟื้น เชิญค่ะ ชีวิตคุณนี่มันวุ่นวายดีเนาะ แต่ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณแล้ว ฉันจะไม่รบกวนคุณหรอก แล้วก็จะไม่ปล่อยมือจากคุณด้วย คุณขยับมือได้แล้วเหรอคะ คุณได้สติแล้วใช่ไหม คุณได้ยินฉันไหมคะ คุณ
นี่ ฉันรู้นะว่าที่เธออยากแต่งงานกับไอ้กันเนี่ยเพราะอยากได้เงินไม่ได้รักมันจริงๆหรอก
ที่รักค่ะ
มีอะไรครับ
คือ วันก่อนนะคะฟ้าไปเห็นนาฬิกาฝั่งเพชรสวยๆอะค่ะ
ฟ้าจะซื้ออีกแล้วเหรอ
แค่150,000เองนะคะ ซื้อให้ฟ้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะโอนเลยค่ะ โอนเลยค่ะ ที่รักของฟ้านี่ใจดีที่สุดเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ งั้นฟ้าไปก่อนนะคะ
นี่กัน เป็นทางนั้นน่ะมันมาไถเงินแกอีกแล้วใช่ไหม นี่พี่เตือนแกแล้วนะเว้ย ว่ามันไม่ได้รักแกจริงมันหวังเงินแกมากกว่า
แล้วพี่กรณ์มาทำไมครับ
อ๋อคืออย่างนี้กัน รถพี่มันเก่าแล้วพี่ก็เลยแบบอยากได้รถใหม่อ่ะไปดูไว้แต่ว่ามันขาดเงินอยู่ล้านหนึ่ง
รถพี่เพิ่งออกไปไม่ถึงปีนะครับมันเก่าแล้วเหรอ
อ๋อคือจริงๆพี่ก็ไม่อยากเปลี่ยนหรอกนะแต่ว่าเพื่อนมันมาขายต่อให้ คือถ้าไม่เอาเดี๋ยวมันก็ไปนินทาอะไรกันอีกอย่างเงี้ย นะพี่ยืมก่อนล้านหนึ่งนะ นะกันนะ ขอบใจมากน้องรัก โอนมาก็ได้นะ งั้น การทำงานเดี๋ยวพี่ไม่กวนละ อย่าลืมโอนมานะ
พี่กรณ์ก็เหมือนกันนั่นแหละชอบไถเงินกัน
แต่ฉันเป็นพี่ชายแท้ๆของมันไง
ฉันก็เป็นคู่หมั้นของกัน
พอกันทั้งคู่นั่นแหละ พวกคุณไม่เคยสนใจเลยว่าผมจะเป็นยังไง ผิดกับผู้หญิงคนนี้ ที่เขาเข้าใจผม มากกว่าพี่ชายกับคู่หมั้นของผมซะอีก ฟังให้ดีนะพี่กรณ์ ต่อไปนี้พี่จะต้องทำงาน ถ้าพี่ไม่ทำ ผมจะไม่ให้เงินพี่อีกแล้ว
สมน้ำหน้า
คุณด้วยฟ้า เราเลิกกัน ผมไม่อยากเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณอีกแล้ว
กันคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
สมน้ำหน้าแกไง
ไอ้แกนี่แกเยาะเย้ยฉันเหรอ
ออกไปกันทั้งคู่เลยนะ และไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีก ไป
กันใจเย็นก่อนนะนี่พี่เองนะเว้ย
ไปซะพี่กรณ์ ก่อนที่ผมจะหมดความอดทน คุณก็ไปซะฟ้า ไปสิ
กัน ไว้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะ
เหมือนผมจะได้ยินอะไรตอนที่ผมหมดสติไป ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณช่วยดูแลผม คุณ เข้าใจผมมากกว่าครอบครัวที่ใกล้ชิดกับผมสิ
ยินดีค่ะ
เงินเปลี่ยนคนรักและคนในครอบครัวให้กลายเป็นศัตรูกันได้ความรักมิตรภาพความไว้ใจเงินซื้อมันไม่ได้ก็จริงแต่เงินทำลายมันได้
5 4 3 2
เธออย่ามายุ่งฉันจะคุยกับน้องชายฉันไอ้กันเอ็งลุกขึ้นมาก่อนสิวะโอนเงินให้พี่ก่อนเพื่อนมันโทรมาทวงเรื่องค่า
ค่าทัวร์
โทรมาทวงเรื่องค่าทัวร์ ไอ้กันลุกขึ้นมาก่อนโอนเงินให้พี่ก่อนกันไอ้
คุณคะ คุณทำแบบนี้กับคนไข้ไม่ได้นะคะ
นี่เธออย่ามายุ่งฉันจะคุยกับน้องชายฉัน กัน ลุกขึ้นมาโอนเงินค่าทัวร์จะล่องเรือสำราญให้พี่หน่อย ประโยคนี้แล้ว